นี่คือขั้นตอนผ่าดูเนื้อในนะครับ ต่อไปเราจะเอาวัดค่าเฉลี่ย ของสามผลนี้นะครับ ทั้งสามผล เราวัดค่าเฉลี่ยมาได้ที่ สามกิโลกรัมพอดีนะครับ สามกิโลกรัม แสดงว่า ฝรั่งเฟื่อนหงมี่จัมโบ้นะครับเฉลี่ยแล้วหนึ่งผลมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมพันธุ์ฝรั่งเฟื่อนหงมี่นะครับ ฝรั่งพันยักษ์ของที่สวนเรานะครับ เอ่อเราจะมาเด็ดผลชั่ง นะครับชิมนะครับ ให้ดูว่ามันจะน่ากินน่าปลูกหรือไม่นะครับ ผลใหญ่มากครับ หนึ่งผลนะครับ อันนี้เป็นสวนฝรั่งเฟิ่นหงมี่ล้วนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไว้มากกว่าสองกิ่งนี่หักเลยนะครับ ผลนี้ คาดว่าน่าจะเกือบหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเด็ดผลไปชั่งน้ำหนักกัน นะครับ นี้ผลที่สองนะครับวันนี้ว่าจะเด็ดสักสามผลนะครับ เอาไปเฉลี่ยค่าน้ำหนักใส่กันเลยนะครับ นะครับผิวสวยนะครับ ห่อตั้งแต่ตอนผลเท่าเหรียญสิบนะครับ นี่ครับได้มาสองผลใหญ่แล้วนะครับผลยักษ์ นะครับ ส่วนผลเท่านี้ ยัง เอาไปกินไม่ได้นะครับมันยังมีสีเขียว ฝังลึกในเนื้อในวิธีสังเกตมันยังไม่มันมันยังไม่เป็นสีทองนะครับ มันยังมีสีเขียวเข้มติดอยู่นะครับ ตรงขอบขอบ ทางร่องในนะครับ ส่วนผลที่ พอเก็บไปกินแล้วมันจะออกเป็นสีทองนะครับ ออกสีทองเยอะมากกว่าสีเขียวนะครับ นี่นะครับ ส่วนผลนี้ก็อีก สองสาม วันก็น่าจะเด็ดได้นะครับ เราไปหาเลือกดูผลที่สาม นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้มา สามผลแล้วนะครับเอาไปชั่งน้ำหนัก ผ่าผลชิมดูนะครับ เมื่อกี้เราเด็ดฝรั่งเฟื่อนหงมี่มาสามผลนะครับ เริ่มชั่งจากผลเล็กก่อนนะครับ ผลเล็กมีน้ำหนักประมาณแปดขีดนะครับ ผลต่อมา มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ผลสุดท้ายครับ ผลสุดท้ายมีน้ำหนัก หนึ่งกิโลสองขีดครับ ต่อไปเราจะมาจับใส่ตาชั่งใหญ่ดูนะครับเพื่อวัดมาตรฐานของตาชั่งนะครับ ผลใหญ่สุดก็หนึ่งกิโลสองขีดแปลว่าตาชั่งเล็กก็มี อัตราการชั่งที่มาตรฐานนะครับ ต่อไปเราจะเอาวัดค่าเฉลี่ย ของสามผลนี้นะครับ ทั้งสามผล เราวัดค่าเฉลี่ยมาได้ที่ สามกิโลกรัมพอดีนะครับสามกิโลกรัม แสดงว่า ฝรั่งเฟื่อนหงมี่จัมโบ้นะครับเฉลี่ยแล้วหนึ่งผลมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะครับ นี่คือ นี่คือขั้นตอนผ่าดูเนื้อในนะครับ ผลเล็ก คือผลที่แก่น้อยกว่านะครับ ผลกลางคือผลที่พอขนาดพอกินพอเหมาะพอดีนะครับ ส่วนผลใหญ่สุดนะครับ ก็จะ ค่อนข้างสุกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับ ว่า ระดับ ความแก่ของผลนะครับความแก่อ่อนของผลอันไหนจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ ขออนุญาตชิมหลังกล้องนะครับ หลังจากที่ชิมเสร็จแล้วนะครับจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่า ผลที่มี ลักษณะสามสีนะครับ อันนี้สำหรับตัวผมเองนะครับผมชอบสุดครับผมคิดว่าอร่อยสุดเพราะว่ามันจะถูกกับคนที่ชอบมีรสชาติเปรี้ยวติดนะครับ อาจจะเปรี้ยว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หวาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปรี้ยวปนหวานสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะวัยรุ่นชอบนะครับหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะชอบนะครับ และ ต่อมาครับรสชาติก็ใกล้เคียงกับอันแรกครับแต่ว่าหวานจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายนะครับอันนี้เปรี้ยวแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับจะเหลือแต่ความหวานส่วนตัวผมนะครับ ที่ชิมแล้วก็วิเคราะห์เองผมจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่า ความเปรี้ยวมันแทบจะหายนะครับแต่ว่าความหวานมันไม่ได้เพิ่มนะครับ มันความหวานมันมีเท่ากันหมดนะครับความหวานมีเท่ากันหมด ระหว่างแก่น้อยแก่พอดีกับแก่มากความหวานมีเท่ากันแต่ที่แตกต่างก็คือ อ่าความเปรี้ยวมันค่อยๆหายไปครับอันนี้เปรี้ยวเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปรี้ยวอาจจะเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ความหวานมันมีเท่าเดิมนะครับ และกรอบเสาะจะเป็นนี่นะครับลักษณะสามสีนะครับ และแบบนี้ก็ยังกรอบเสาะก็คือใกล้เคียงกันนะครับลักษณะที่หนึ่งกับที่สองเป็นผลที่ขนาดพอทานเก็บกินเก็บขายนะครับแบบหนึ่งแบบสองแต่แบบลักษณะที่สาม รสชาติแบบนี้น่าจะ คนแก่อาจจะถูกใจอาจจะมีคนแก่บางคนถูกใจนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวเลยไม่ก็ไม่ชอบติดเปรี้ยวเลยก็อาจจะไว้ผลแก่ ให้มันสีแดงเยอะในลักษณะนี้นะครับ ค่อยเอามาผ่ากินนะครับค่อยเก็บมากินนะครับ และลักษณะของเนื้อ อันนี้จะเป็น ค่อนข้างกรอบเสาะนะครับอันนี้จะ ลักษณะจะนิ่มเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่า ความกรอบมันจะอยู่ บนชั้นนอกเปลือกสีขาวแดงๆนี่นะครับตรงไส้มันจะนิ่มเริ่มมันจะเริ่มนิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็คือชิมเปรียบเทียบนะครับ ในสามลักษณะก็คือ ค่อนข้างพอทานนะครับหรือว่าพอหรือว่าพอทานวัยรุ่นชอบแบบนี้นะครับหรือว่าอันนี้ขนาดปานกลางสู่ขนาดปานกลางนะครับก็ทานง่ายครับไม่นิ่ม เกือบจะนิ่มแต่ว่าไม่นิ่มกรอบฟูเสาะอยู่นะครับแต่อันนี้ก็คือกรอบเสาะเลยนะครับ เขียวมันนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับหรือว่าผู้ใหญ่นะครับ ส่วนตัวเอง ส่วนตัวผมเองว่าชอบแบบไหนที่สุด ผมชอบเท่าๆกันครับลักษณะแบบที่หนึ่งและที่สองนะครับชอบเท่ากันนะครับผมไม่ชอบแบบสุกจัดนะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างสุกจัดมันเหลือกรอบแค่วงนอกนะครับข้างในมันจะนิ่มแล้วนะครับถ้าหากปล่อยเป็นเนื้อแดง ฝรั่งเฟื่อนหงมี่มีฉายามาจากไต้หวันก็คือเป็นฝรั่ง สามสีนะครับมันจะมีสามสีแบบนี้นะครับสีเขียวสีขาวสีแดง เป็นฝรั่ง สายน้ำผึ้งนะครับ หรือว่าน้ำผึ้งสีแดงนะครับของไต้หวันที่ตั้งชื่อแปลภาษามาจากไต้หวันนะครับ
ตอนนี้จะพาชมต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ ของทางสวนอ้ายพลตอนนี้จะเป็นต้นทาบกิ่งนะครับ ต้นทาบกิ่งเอาตอฝรั่งขี้นกมาต่อกิ่งทาบไว้ กับนั่งร้านนะครับต่อกิ่งพันธุ์เดียวไว้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทาบกิ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันเราถึงจะตัดนะครับประมาณห้าสิบวัน กิ่งแผลต่อกันดีนะครับใช้ตอใหญ่นะครับตอฝรั่งขี้นกเท่าด้ามปากกา นะครับแล้วก็ใช้ถุงดำใหญ่นะครับเพราะว่าระบบรากมันจะได้เยอะๆนะครับ เป็นตอฝรั่งขี้นกมีระบบรากแก้วนะครับความสูงของต้นพันธุ์ก็มีตั้งแต่เจ็ดสิบเซนขึ้นไปนะครับจนถึงเมตรเมตรกว่าๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับตอนนี้ ราคาลดลงมาเยอะแล้วนะครับสวนอ้ายพลขายแบบทาบกิ่งแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้คือราคาขายปลีกนะครับแต่ถ้าจะซื้อเยอะๆหลายๆต้นก็มาต่อรองราคาได้นะครับ ฝรั่งเฟื่นหงมี่หรือว่า ฝรั่งน้ำผึ้งสีชมพูนะครับ มาชมฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะ ตัดกิ่งทาบออกจากนั่งร้านนะครับตัดกิ่งทาบลงมาขายแล้วนะครับ ก็จะห่อผลไว้นะครับก็เฉลี่ยแล้วก็ขอประมาณต้นละสิบกิโลต่อรอบก็พอนะครับ เพราะว่าเราทั้งห่อผลทั้งทำกิ่งพันธุ์ขาย นะครับต้นพันธุ์ก็อายุประมาณ สองปีนะครับ นี่ก็จะ มาทาบกิ่งใหม่อีกรอบนึงนะครับหลังจากห่อผลเสร็จตอนนี้แล้วนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ทั้งขยายพันธุ์ทั้ง เก็บผลผลิตขายนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากซื้อต้นพันธุ์นะครับโทรมาสั่งซื้อเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ตามที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ ทางสวนอ้ายพลมี Facebook อยู่สอง Facebook นะครับ ดังที่ขึ้นหน้าจอให้ดูในตอนนี้เลยนะครับกดเพิ่มเพื่อนหรือว่าส่งข้อความมาสั่งซื้อเลยก็ได้นะครับมาสอบถามขอดูรายละเอียดต้นพันธุ์ต่อรองราคากันก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ เมื่อตัดต้นพันธุ์มาแล้วก็มาเสียบไม้ค้ำยัน พักเลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งให้ต้นพันธุ์แข็งแรงนะครับแล้วก็มาห่อแพ็คส่งใส่กล่องส่งให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ มีส่งแบบโอนเงินและก็มีแบบทั้งเก็บเงินปลายทางนะครับจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับสะดวกดีครับ กล่องหนึ่งใส่ได้สิบต้นนะครับ แพ็คแน่นนะครับแพ็คแน่นเย็บเชือกฟางไว้นะครับ ดิ้นไม่ได้นะครับ
บ้านอยู่แสนไกล
ต้นไม้จะได้ไม่ช้ำนะครับเมื่อถึงปลายทางส่งปัจจุบันส่งแค่วันสองวันก็ถึงปลายทางแล้วนะครับต้นไม้ไม่เหี่ยวไม่เฉาครับ
แต่หัวใจฝ่าถึง มันคงห่อตะบึง
ถ้าตายก็มี
ไปจนถึงฝั่งฝัน
การเคลมให้ใหม่นะครับถ้าตายระหว่างจะส่งนะครับเปลี่ยนต้นใหม่ให้ฟรีนะครับ
ลูกจะกลับไป ความคิดจิตใจเพื่อคนบ้านป่า กลับไปพัฒนา เพื่อให้บ้านนาอยู่ดีกว่าเดิม